เรียกได้ว่าปิดฉากความรัก 9 ปีสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศเลิกเบลล่าราณีแคมเปนโดยทั้งคู่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่ 3 แต่ที่ต้องเลิกกันเป็นเรื่องของการปรับจูนกันไม่ลงตัว ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเรื่อง move on ตอนนี้เวียร์ มีคนคุยใหม่แล้วเป็นคนนอกวงการ เพราะโสดแล้วทำอะไรก็ได้ถูกจับตามองไม่เลิกจริงๆ สำหรับนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่า ราณีที่หลังจากเลิกรากับพระเอกข้ามช่อง Weir Sukolwat ไปได้หลายเดือน ว่าเมื่อไหร่จะเปิดใจให้หนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแลใจสักที แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นสาวโสดแต่ก็บอกเลยว่าเธอไม่เหงานะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้าน Weir-Bella ต่างคนต่างใช้ชีวิตในแบบของตนเอง และยังคงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันทั้งคู่ก็ยังคนไม่อันฟอลโลอินสตาแกรม เหมือนกับหลายๆคู่ที่เลิกแล้วต้องตัดความสัมพันธ์กันไปโดยในรายการสามเซฟเทปที่จะ on air ให้ได้ชมในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนี้เบลล่าเป็นแขกรับเชิญในรายการ ซึ่งในบางตอนสั้นๆพี่หนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามถึงเบลล่าว่า ตอนนี้คือโสด 100% เบลล่าตอบสั้นๆเพียงคำว่าค่ะแล้วยิ้มเบบมีเลดใน ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้โสดหรือไม่โสดแต่ถ้าแม่นายเบลล่า happy แฟนคลับก็ happy จริงไหมค่ะวิววิวเอาเป็นว่าหากมีความคืบหน้าเรื่องใจเดี๋ยวเจ้าตัวออกมาบอกเลย ตอนนี้แฟนคลับก็ต้องอดใจรอกันไปก่อนจ้า